หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ จังหวัดสตูลได้มีการเปิดมัสยิดหลังใหม่นะคะคุณผู้ฟังเป็นอีกจุดหนึ่งเพื่อให้ผู้นับถือศาสนาอิสลามได้ประกอบศาสนกิจโดยเฉพาะกำลังพลของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้าค่ายสมันตรัฐบุรินทร์ที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลค่ะซึ่งจุดกำเนิดของการสร้างแล้วก็เปิดมัสยิดสมันตรัฐบุรินทร์นั้นนะคะเกิดจากการที่มีกำลังพลที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้าร้อยละห้าสิบห้าค่ะเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะก็มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลสงขลาพัทลุงแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือปัตตานียะลานราธิวาสสามร้อยกว่านายค่ะก่อนหน้านี้ได้มีการจัดกิจกรรมพบปะกำลังพลกับครอบครัวในกิจกรรมเสนาสนเทศนะคะก็มีการสำรวจความต้องการโดยให้กำลังพลและครอบครัวเขียนข้อเสนอลงในกระดาษก็พบว่ากำลังพลส่วนมากต้องการให้มีสถานที่ละหมาดภายในค่ายค่ะซึ่งพันเอกเรวัตเส้งเข็มท่านเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้านะคะท่านก็บอกว่าส่วนของข้อเสนอนี้เนี่ยก็มีความต้องการที่จะใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจทางศาสนาอิสลามนะคะไม่ว่าจะเป็นการละหมาดห้าเวลาละหมาดใหญ่ในวันศุกร์ซึ่งต้องไม่กระทบกับภารกิจของหน่วยแล้วก็สามารถใช้เป็นสถานที่ในการอบรมทางศาสนาอิสลามให้กำลังพลนั้นมีความรู้มีความศรัทธาตามหลักศาสนาอย่างถูกต้องแล้วก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุขด้วยค่ะซึ่งเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมนะคะพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นประธานเปิดมัสยิดสมันตรัฐบุรินทร์ซึ่งตั้งอยู่ในค่ายเลยนะคะตั้งอยู่ภายในกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้าโดยมีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูลทหารแล้วก็สื่อมวลชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธีเปิดนะคะรายละเอียดของการก่อสร้างมัสยิดสมันตรัฐบุรินทร์นั้นนะคะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมถึงสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใช้เวลาในการก่อสร้างห้าเดือนค่ะตัวอาคารมัสยิดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและปัจจุบันอยู่ระหว่างการที่นำเงินงบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคแล้วก็ร่วมทำบุญมา สามแสน กว่าบาทมาทำรั้วแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบอยู่ซึ่งตอนนี้ส่วนโดยนอกนะคะก็สามารถที่จะสร้างคืบหน้าไปแล้วราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ย้ำอีกทีว่าตัวอาคารมัสยิดนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีพิธีเปิดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เรากับการสร้างมัสยิดนะคะภายในค่ายทหารเพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจให้กับกำลังพลที่นับถือศาสนาอิสลามที่อยู่ภายในค่ายซึ่งก็เป็น กลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลมาปฏิบัติภารกิจอยู่มาเป็นกำลังพลอยู่นะคะได้ประกอบศาสนกิจกันซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มาทั้งจากจังหวัดสงขลาพัทลุงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่สตูลอยู่แล้วด้วยค่ะ หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ